ศาสตร์หลวงปู่หลวงตามีวิธีใดที่จะเปลี่ยนคนทั้งโลกที่ขัดสนเรื่องเงินให้ร่ำรวยในพริบตาไหมครับ
แล้วมัน <laughs> มันไม่ง่ายและมันไม่ยากนะ พูดถึง คนที่มีเงินมากที่สุด มีทรัพย์มากที่สุด คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป แล้วกับพระพระโพธิสัตว์องค์รองๆไปนั่นนะ คือมากสุดแล้ว คือยัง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 อยู่อยู่เลย ถ้าท่านให้ก็ <laughs> ไม่ถึงวิก็ได้แล้วล่ะ อยู่ที่ท่านให้ว่า นอกนั้นไปหมดแล้วพระพุทธเจ้าจะไปขอ อยู่ในโลกนี้ <laughs> ท่านรวมหมดแล้วไง ตอนนั้นใครรวยที่สุด ใช่ไหมพระศรีไง ถ้ารู้ว่าพระศรีคือใครขอองค์นั้นแหละ ถ้าท่านให้ก็โอเค ถ้าท่านไม่ให้กัน <laughs> เอาเอาลูกศิษย์ท่านกันแล้วกัน เอาสาวกท่านก็ได้ ก็คงรวย สาวกท่านก็ สาวกพระศรีนะ ซ้ายขวาเนี่ย บารมีเกือบเท่าๆกับพระพุทธเจ้านะ เพราะหกสิบ นึกออกไหมหกสิบอะ หกสิบเนี่ย ยังเป็นจักรพรรดิเนี่ยคิดดูดิ อายุพระศรีมีจักรพรรดิมีพระศรีด้วยนะ เยอะไหม เยอะ เพราะทิ้งไว้เยอะ ไม่ได้ใช้เลย ทิ้งไว้รวมไว้ชาติเดียวไง เนี่ย ใครรับ ใครทำงานเนี่ย เก็บเงินเดือนไว้ฮะ ไม่ต้องใช้ เอาไปใช้จนปลดเกษียณนะ เยอะไหม เยอะ <laughs>
เวลากำพระสวดแล้วเหมือนโดนไฟดูดที่มือแรงแบบจี๊ดๆพลังงานแรงมากต้องเปลี่ยนมือเลยต้องทำยังไงต่อครับ
ไม่ต้องทำหรอกนะ เพราะเวลาสวดนึกถึงพระเนี่ย พระเป็นสื่อพลังงานอยู่แล้วฮะ พระเนี่ย พระหลวงปู่เนี่ย เป็นสื่อสมัยที่อยู่กับท่านเนี่ย บางคนนะ กลับน้อมเข้าไปเนี่ย ยังหงายหลังเลย อยากทดลองมาแบบว่า ไม่ใช่แบบน้อมด้วยความเคารพไง น้อมไปแบบลองอ่ะ มันก็หงายดิ สมัยท่านอยู่นี่มันก็ <laughs> เต็มเต็มเลยใช่ไหม
สวดแล้วเห็นภาพหลวงปู่ยิ้มคือยังไงเหรอครับ
ขอเลยนั่นนะคือได้แล้วล่ะ ยิ้มเนี่ยได้เลยนะ
แล้วถ้าหลวงปู่หน้าบึ้งล่ะครับ
ระวังนะ <laughs> จะโดนลูกพี่ด่าหรือโดนใครไม่รู้ด่า โดนด่าโดนว่าประมาณนั้นนะ
ที่หลวงตาเคยบอกว่า เอ่อสวดมนต์หนึ่งชั่วโมงดีกว่าเป็นมหาเศรษฐีขอให้หลวงตาเมตตาอธิบายเพิ่มเติมด้วยครับ
ยากนะฮะสวดมนต์ชั่วโมงนะไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆ ชั่วโมงหนึ่งมันห่างจาก หมดเลยนะห่างจากความไม่ดี ถึงคิดมันก็นิดหน่อยนะไม่ใช่มากห่างจากวจีกรรมกายกรรม มันมีมโนกรรมมั่งก็คงไม่มีมากมโนกรรมอะ แล้วบันทึกกำลังจักรพรรดิเข้าไปเนี่ยเป็นสายใยกับท่านเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนะนะฮะไอ้เศรษฐีโลกนะ ไม่เท่าเรานะ อดีตอนาคตอนาคต ถ้าเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจแล้วก็แล้วไป มันทำได้ยากไม่ใช่ง่ายๆนะพูดถึง การที่เราจะห่างจากวัตถุ วัตถุทางตาหูจมูกลิ้นกายในยุคนี้นะ เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้เอาโทรศัพท์ ทิ้งไปไม่ต้องใช้นี่ได้ไหม ปิดเลย โทรโทรแล้วก็เปิด ไม่ได้ ถ้าทำได้ก็โอเคแล้วไม่ติดแล้วล่ะ
อยากขอให้หลวงตาแนะนำวิธีการสวดมนต์และการอธิษฐานเพื่อช่วยให้ได้งานที่มีคู่แข่งมีข้อได้เปรียบมากกว่าเราหลายข้อครับ
โอ้มันแผ่บ่อยๆเอาผีเป็นเพื่อนนั่นแหละ ผีมันก็มีหลายระดับตั้งแต่พรหมยันสัมภเวสีนั่นแหละ แผ่ไปเถอะแผ่บ่อยๆ สวดแล้วแผ่สวดนั่นแหละคือแผ่ แต่ว่าเวลาเองสวดมนต์เนี่ย พุทธมนต์มาที่มาที่เราใช่ไหมจักรพรรดิมาที่เรามันสว่างอยู่แล้วเนี่ยแล้วบุญเราที่ทำในอดีตมันก็มาด้วยไง ข้อวัดทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเลยมันมาตอนที่เราสวดนะลองคิดดูเราลองนึกแผ่ไปดิ ที่บ้านที่ทำงานธุรกิจอะไรทำบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยแล้วก็อธิษฐานให้เขาช่วยไง เอาบุญไหมล่ะ เอาบุญก็ช่วยกันนะ อย่าให้ขัดสนสิถ้าขัดสนมัน ปัญหามันเยอะ อารมณ์ไม่ดีบุญก็ไม่เข้าแล้วคุณก็ไม่ได้ ใช่ไหมถ้าฉันอารมณ์ไม่ดีคุณก็ไม่ได้บุญถ้าฉันอารมณ์ดีคุณก็ได้แหละ <laughs>
หลวงตาบอกว่าขอหลวงปู่ดู่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมในทางโลกนั้นเนี่ยรวมถึงขอด้านความรักให้สมหวังได้ไหมครับ
แน่นอนนะฮะ สมหวังแล้วก็พัดภาคเหมือนเดิม สมหวังตอนตอนที่อยู่ด้วยกัน สักพักก็จากกันไปแล้วล่ะ ไม่ได้อยู่
ทำไม เอออันนี้เขาถามมานะครับทำไมผมรู้สึกรักและผูกพันกับพี่คนหนึ่งในที่ทำงานเหมือนเป็นพี่สาวแท้ๆทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน
อ้าวก็การเวียนว่ายตายเกิด มันไม่รู้จักกันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันอยู่ห่างๆมั่ง อยู่ใกล้ชิดก็บันทึกหน่อยอยู่ห่างๆก็บันทึกเล็กๆน้อยๆประมาณเนี้ย ความรู้สึกอะ มันไม่ยากหรอกท่านว่าถ้าเองห่างกว่าจากความรู้สึกทางโลกเนี่ย สวดมนต์บ่อยๆเนี่ย จิตเองก็มีธรรมะในความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็เข้าใจเรื่องธรรมะนี่แหละ มันไม่ใช่อยู่ในหนังสือที่ไหนมันอยู่ที่จิตนี่แหละ ดังนั้น ฤาษีดาบสนักบวชเขาทำไมอยู่ในป่าล่ะแล้วมันทำไมถึงรู้ทุกอย่างนะ รู้รู้หมดในโลกนี้เป็นยังไงทำไมเขารู้ล่ะ ใช่ไหม ยิ่งในยุคปัจจุบันนะหลวงตายัง น่าเสียดาย คนที่ ไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาพุทธศาสนาจริงๆมันเป็นศาสนาที่ควบคุม ความรู้ทั้งหมดในสามโลกธาตุเนี่ย เรียนพุทธ เรียนพุทธเรื่องเดียวนะ รู้หมดเลย รู้ได้ทุกภาษาด้วยไม่ใช่ภาษาเดียวด้วย ทุกภาษานะฮะรู้ได้ด้วย พูดได้ด้วย รู้ทุกอย่างด้วย แต่ทำไมไม่เรียนกัน ไปเรียนโน่นเอาจากเมืองนอก ปอทีปอโทปอเอกอะไรไม่รู้ หรือรู้โลกนะ ในโลกกูตายไม่ยังไม่รู้เลย รู้ชาติเดียวนะฮะแต่พุทธศาสตร์ท่านบอกรู้ไปไกลเยอะไกลมากนะฮะ เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยหมูหมูเลยท่านบอก จะเอาสวยก็ได้จะเอาหล่อก็ได้จะเอาใหญ่ยังไงก็ได้ นี่คือพุทธศาสตร์ แต่มันคิดไม่ได้ท่านว่า คิดไม่ได้เพราะวัตถุ ติดวัตถุมันเลยคิดไม่ออก ถ้าคิดออกบวชหนีไปบวชหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลือแล้วไม่อยู่หรอก
หากผมทำบุญไหว้พระแล้วอธิษฐานจิตว่าผมจะมุ่งสร้างบารมีเพื่อพระโพธิญาณ แบบนี้ผมทำถูกไหมครับ ผมตั้งใจอยากสร้างบารมี
คนที่ปรารถนาเป็นโพธิญาณเนี่ยมันต้องอธิษฐานทุกครั้งที่ทำบุญนะ แม้แต่แผ่เนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไร หวังโพธิญาณอย่างเดียวฮะ ให้ขนมเด็กก็ไม่ได้หวังอะไรนะโพธิญาณนะ อธิษฐานทุกวันทุกครั้งทุกเวลาที่ทำ แล้วก็ บันทึกบุญอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ ห้าม อารมณ์ไม่ดีกับใคร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต้อง ตัดในสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันจะผูกพันกันในอนาคต ฝากความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ทั้งหลายเพราะเขาจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเรา เขาก็ต้องช่วยเราใช่ไหมให้อย่างเดียว
ให้อย่างเดียว
ให้ทุกอย่างที่มี มีอะไรก็ให้เขาไปเถอะ <laughs> มีอะไรล่ะตอนนี้มีอะไร พอจะให้ได้ก็ให้ไปเลย
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วล่ะไง แต่เก็บไว้มั่งนะเลี้ยงชีวิต <laughs> ไม่ใช่ให้หมดนะไม่ใช่มีร้อยก็ให้เขาทั้งร้อยนะไม่ใช่ มีร้อยถึงให้เขาห้าบาทนะก็เก็บไว้ คือบรรทุกบุญตลอดเวลานะ
ครับ จับภาพหลวงปู่แล้วหน้าเฉยๆแต่หลับตาแล้วเห็นท่านยิ้มอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ
โอ้ ยิ้มเมื่อไหร่ก็ ขอท่านเถอะ
ฝันว่าวิ่งไปเจอน้ำอยู่ตรงหน้ามองลงไปเห็นหลวงปู่ดู่ท่านอยู่ในตัวเราแสดงว่าท่านครอบวิมานให้เราแล้วใช่ไหมครับ
ท่านอยู่ที่ตัวเราเพราะเรานึกถึงท่าน ท่านก็อยู่นะ ถ้าเราไม่นึกถึงท่านท่านจะอยู่เหรอ ท่านคงไม่อยู่หรอกท่านก็อยู่ที่ผ้าท่านนั่นแหละ ที่เราห้อยนี่แหละ
อยากทราบว่าตอนนี้ได้สวดมนต์มาเป็นเวลาสามปีแล้วแต่ยังไม่เห็นผลที่สวดอยากทราบว่าจะสวดมนต์อย่างไรให้เห็นผลอย่างรวดเร็วครับ
เจ้าผลแบบไหนอ่ะ มันมีหลายอย่างอ่ะ จะเอาเซนส์ หรือจะเอาความสงบ หรือจะเอาลดอะไรลงมั่งสามปีเนี่ยลดอะไรได้มันก็โอเคแล้ว แต่จะให้มีความรู้พิเศษเหมือนคนอื่นอ่ะก็คง อาจจะไม่ได้เพราะ <laughs> ไอ้ที่เกิดมาทุกวันเนี่ยมันเอากรรมมาด้วยไง กรรมมันมาด้วยอะ เราทำอะไรไว้จิตมันบันทึกนะ ใช่ไหมมันรบกวนเราหรือเปล่าบางคนสวดมนต์บางคน ด่าใครก็ไม่รู้ก็มี ใช่ไหม <laughs> ด่าพระยังมีเลย สวดมนต์น่ะนะโมพุทธังนึกถึงพระที่ไหนไม่รู้ อ่านหนังสือพิมพ์ ท่านทำไม่ดีไปด่าท่านแล้วในใจนั่นนะ สิ่งที่รบกวนเราแหละ <laughs> พอเราเมมโมรีบันทึกมาไงใช่ไหมเพราะนั้นคนมันถึงไม่ไม่เท่ากันความสงบไม่เท่ากันคือระยะเวลาไม่เหมือนกัน
แต่ก่อนเป็นคนปวดหัวบ่อยมากยิ่งเวลาไปงานศพไปตามสถานที่ก็จะปวดหัวทุกครั้ง เฝ้าหาคำตอบกับปัญหานี้มาตลอดจนได้มาฟังหลวงตาตอบปัญหาธรรมและได้ฟังบทพระมหาจักรพรรดิทำทุกอย่างตามที่หลวงตาบอกทุกวันนี้พอมีอาการปวดก็จะนึกถึงหลวงปู่ดู่ขอบารมีท่านอาการปวดก็จะหายไปทันทีคำถามก็คือแบบนี้หมายถึงว่าเราสื่อกับหลวงปู่ได้หรือเปล่าครับ
เอานึกถึงท่านนะ ท่านมาเต็มๆแล้วใครจะมา ใครจะ พลังอื่นพลังงานอื่นมาได้ไหมไม่มา คนเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่กับท่านนะนะ คนที่รับขันนะเมื่อก่อนนี่เยอะมากเลย ไปไม่อยากไม่ไม่อยากให้ผีไม่อยากให้วิญญาณมันเข้าไง คือไปรับมาแล้วเนี่ย <laughs> ไม่อยากทรงว่าถ้า เพราะท่านไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เอาขันไปบอกไม่ขันไปคืนท่าน เวลาไปรับไปรับกับคนทรงเวลาคืนไปคืนก็หลวงปู่ไง <laughs> ท่านก็ท่านบอกว่าจะไปยากอะไร เวลาเองผีมันจะเข้ามันจะมีความรู้สึกเราเองนึกถึงข้าหรือนึกถึงหลวงปู่ทวดนะ มันไม่มาหรอกแค่แน่ หาย ถ้าเองน้อมมันมานะถ้าเองไม่น้อมมันไม่มาถ้ามันจะมีอาการเข้าเองเนี่ยเองนึกถึงข้าหรือนึกถึงหลวงปู่ทวดเนี่ย ถ้าว่ามันไม่มาหรอกแค่นะกลับไปมันก็เลิกทรงแล้ว ง่ายไหม ง่ายนะ คือเรานึกถึงท่านเนี่ย บารมีท่านรวมมาที่รูปท่านเนี่ยมาที่เราใช่ไหมแล้วไอ้อะไรจะเข้าได้ล่ะ เอาจริงนะในเรื่องจริงนะ หลวงตานั่งอยู่กับท่านเนี่ยท่านแก้ไขโรควิญญาณเนี่ย คำเดียวเลยนะนะจบ หลวงพ่อผีมันรบกวนลูกสาวอ่ะ บอกเอ้ยแผลมันบอกลูกศิษย์แผลมัน หายแล้ว แค่นั้น ไปถึงบ้านเอาหายแล้ว <laughs> ง่าย
น้อมกราบหลวงตาครับอยากถามว่ากลางวันไม่ค่อยมีเวลาสวดจริงจังแต่จิตจะสวดเองนึกได้ แต่จะสวดพร้อมหลวงตาทุกวันและสวดเอ่อแล้วหลับตื่นนอนก็จะสวด ก่อนทุกครั้งแบบนี้ถือว่าใช้ได้หรือยังครับ
ใช่นอนที่ไหนให้สวดที่นั่นนะ สวดได้หลับทุกวัน
แล้วทำไมวันเอ่อวันโกนเอ้ยทำไมเวลาก่อนโกนกับ วันโกนนอนไม่หลับจิตจะสวดเองทั้งคืนไม่หยุดถึงเช้าเลยเพราะอะไรครับ
อ้าว ญาติโกโหติกาไง
อืม
หนูป่าวันโกนวันพระเนี่ยเข้ามาเพราะเหตุอะไร มันไปจากมนุษย์นะ นะคนโบราณนะ วันพระหรือวันโกนเนี่ยต้องไปทำบุญให้ญาติ นะจำว่าจะเป็นมนุษย์แล้ว พอตายแล้ววันโกนวันพระนะ <laughs> วันอื่นก็ไม่อยากจะมา
คนนี้เขาบอกเขาจะตั้งสัจจะสวดมนต์ตลอดชีวิตทุกครั้งที่นึกได้นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
โอ้หลวงตาอธิษฐานตั้งแต่เจอหลวงปู่แล้ว เราไม่ได้บอกว่าสวดกี่จบ เวลานอนที่ไหนก็สวดนะโมเนี่ยหลับ หมดแล้วสวดแล้วฮะ สวดแล้ว อธิษฐานตลอดชีวิตนะ <laughs>
เวลาเราสวดมนต์แต่เราไม่สะดวกที่จะต้องนั่งสวดกับที่คือมีธุระที่งานที่จะต้องทำแต่ในใจเราท่องบทสวดมนต์ไปด้วยทำงานไปด้วยนึกถึงหลวงปู่หลวงตาไปด้วยเวลารู้สึกว่าตัวเองไม่สบายใจหรือว่ามีเหตุภัยต่างๆก็จะนึกถึงหลวงปู่หลวงตาแล้วก็สวดมนต์แบบนี้จะได้อานิสงส์ต่างกับคนที่นั่งสวดกับที่ยังไงครับ
เหมือนกันฮะคนนั่งสวดเวลาสวดไม่รู้คิดอะไรไปยังไม่รู้เลยแต่ถ้าเรายืนสวดเนี่ยบางทีมัน นิ่งกว่านะฮะ มันอยู่ที่ อยู่ที่สภาพที่เราสวดฮะ บางคนสวดในส้วมมันนิ่งมันเบากว่าสวดที่อื่นนะฮะเอาจริง บางคนอาบน้ำอยู่มันเย็นนะสวดแล้วมันเพลินดีฮะ บางคนไปสวดคนเยอะๆเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครเวลาไปสวดที่คนเยอะๆมันกับ มันไม่เหมือนกันนะแต่สถานที่ลองลองพิจารณาตัวเองว่าสวด ตอนไหนมันมันเบามันสบายนั่นนะจับตรงนั้นให้ดี
เอ่อเมื่อกี้เขาถามว่าคือ เขา มีคนที่ใกล้จะเสียชีวิตนะครับเอาพระผงไปให้กรรมเนี่ยดีไหมครับหลวงตา
ก็ดีนะฮะพระ พระมีความสว่างอยู่แล้วฮะ เอาพระไปวางให้กันไม่ต้องกำก็ได้ฮะ ใกล้ๆกันแถวนั้นนะพระทุกองค์นะ พระนะเพราะพระนี่ท่านสว่างอยู่แล้วฮะ นี้พอจิตคนมันจะออกมันเห็นความสว่างก็ไปตาม ตามแสงนะ
ถ้าบางวันเราไม่ได้สวดมนต์จะส่งผลเสียอะไรไหมครับบางทีเผลอหลับไปเลย
มันก็ไม่ได้เสียอะไรแต่มันไม่ได้บันทึกแค่นั้นเอง
อืม เคยได้ยินหลวงตาพูดว่าชินคือฌานเอ่อทีนี้เขาชินกับการเลี้ยงแมวด้วยความรักและความเมตตาจำนวนยี่สิบห้าตัวจะส่งผลกับเขายังไงบ้างครับ
โอ้ ก็ก็ติดแมวไง ก็ชินกับความแมวในอนาคตก็รักแมวไง <laughs>
เอ่อฝากถามหลวงตาม้าครับผมมีประคำสองเส้นใส่ติดตัวหนึ่งเส้นไว้ที่รถหนึ่งเส้นเมื่อวานตอนเปลี่ยนเสื้อทำประคำหล่นกรอบหลวงปู่แตกไม่สบายใจเลยครับตอนนี้เอาองค์ที่แตกไปไว้ในรถและเปลี่ยนองค์ใหม่มาใส่แทนครับต้องทำยังไงกับประคำที่แตกดีครับ
ก็ไปเห็นก็เรียกใหม่ไง ที่ก็ไปขอที่ถ้ำใหม่ไง
มีวิธีป้องกันผีกุมารไหมครับเราไม่ได้เลี้ยงแต่คนอื่นเลี้ยงครับ
ผีกุมารนะฮะ นึกถึงหลวงพ่อแผ่มันไปมันก็ไปเกิดแล้ว
อยากถามหลวงตาว่าทำไมเวลาเราสวดจักรพรรดิอยู่มีเสียงรบกวนตลอดทั้งวันเราควรทำยังไงครับเราไม่มีสมาธิสวดเลยครับ
ดีนะฮะ สวดจนอยู่นะนะดีที่สุดแล้วฮะ สวดไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยๆเราก็บันทึกเสียงนั้นก็ไปด้วยแล้วบันทึกบทสวดไปด้วย
เออเขาถามว่าเขาไม่ได้ใส่บาตรทุกวันครับแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยคือไม่ได้ใส่กับพระสงฆ์เป็นๆนะครับแต่ว่าตอนเช้าตื่นมาสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็หย่อนเอ่อเหรียญใส่บาตรอย่างเงี้ยครับผมจะได้ผลเหมือนกับ
มันเป็นทานทั้งนั้นน่ะคุณจะทำกับใครอ่ะกับหมากับแมวกับมนุษย์กับนักบทอะไรก็ตามคือทาน สร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็ตามทานทั้งนั้นนะ มันเป็นทาน แต่ถ้าสวดมนต์เนี่ย มันไม่ใช่ทานนะแต่มันรวมทั้งหมดแหละ มันมีทานด้วยในบทสวดเนี่ย บางคนไม่รู้นะ บารมี สามสิบทัศประมาณนั้นแหละ นะโมพุทธายะพุทธเจ้าห้าพระองค์ <laughs> สี่องค์รวมไปแล้วนะแต่องค์ที่ห้ายังอยู่นะ ยะนะยังอยู่ <laughs> ใช่ไหม สวดมนต์ทำไมอานิสงส์เยอะ เพราะในบทสวดมนต์มันบารมีรวมนะอยู่ในนั้นความสว่าง ความสว่างมันแยกไปนะตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขานี่อยู่ในบทสวดเวลาจิตเบาสบายสบายในอนาคตเนี่ย มันควบคุมบารมีทั้งสิบโน่นนะฮะ มันจะลึกรู้เลยว่า ชาติเนี้ยเอาไงกับชีวิตไม่ใช่ทานอย่างเดียว บางคนก็ ฝึกโดยสัจจะวิริยะขันติโน่นนะมันเป็นลูกโซ่กันนะ ในยุคปัจจุบันนี่ว่า พอไปวัดแล้วนึกถึงทานอย่างเดียวไม่ใช่นะคุณไปสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมันอานิสงส์มากกว่าทานนะคือมันควบคุมทั้งหมดแล้ว
มีวิธีที่จะเอาบุญที่ทำในชาตินี้มาใช้ในกาลปัจจุบันไหมครับ แล้วเวลาจะเปลี่ยนบุญที่ทำในชาติปัจจุบันเป็นทรัพย์เป็นเงินได้ไหมครับ ถ้าได้มีวิธีทำอย่างไรครับ
ง่ายเลยฮะสวดจักรพรรดิเนี่ย บันทึกจักรพรรดิบ่อยๆไตรสรณคมบ่อยๆนึกถึงหลวงพ่อบ่อยๆนั่นนะแล้วก็ บันทึกพรหมวิหารนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ่อยๆ แล้วก็บันทึกบุญบ่อยๆนะ จิตเราอยู่กับคลื่นพวกนี้แล้ว <laughs> อยากได้อะไรท่านบอกท่านบอกหลวงตาเองนะ เองอยากรวยเนี่ยไม่นานหรอก แต่เองฝึกจริงๆไม่นานนะ ถามว่ารู้แล้วเนี่ย มันอยากไหมใช่ไหม <laughs> มันก็พอดีแหละท่านว่าถ้ามันรู้นะ เพราะบางครั้งในยุคปัจจุบันเนี่ย ทรัพย์บางอย่างเนี่ยมันเป็นพิษท่านบอก มันเป็นพิษถ้าเอง บริหารไม่ถูก เองก็อาจจะ ตายได้ ใช่ไหม เพราะคนยุคนี้ติดวัตถุไหม นั่นแหละ คือถ้าจิตเราอยู่กับกระแสพวกนี้นะมันมีทุกอย่างเลยฮะ มีทุกอย่างเลยฮะท่านว่า หลวงตาเลยเชื่อท่านเลยลาออกจากงานไปเลยไง ว่าเองทำงานเนี่ยเงินเดือนเองแค่นี้ปลดไปเสียเองได้แค่นี้แล้วเองไปตอนเนี้ย สิบยี่สิบปีข้างหน้านะ เขาว่าเอง <laughs> มีทุกอย่าง <laughs> แล้วมีประโยชน์กับตัวเองด้วยแล้วก็มีประโยชน์กับ โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายนะสามารถจะ สามารถจะ รักษาคลื่นของโพธิสัตว์คลื่นของบุญเนี่ยกระจายออกไปสามโลกธาตุได้ด้วย
คนนี้เขาน่าจะเคยได้ยินเอ่อที่หลวงตาบอกว่าผู้มีฤทธิ์สามารถเปลี่ยนร่างกับคนตายได้ครับ
ได้ฮะ
ครับเขาเลยถามว่า ถ้าเราไปเปลี่ยนร่างกับคนตายแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ที่ไหนครับเพราะว่าหน้าตาเราไม่เหมือนเดิมเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้ครับ
อ้าว ก็ ทำไม สำหรับคนที่เขาสร้างบารมี สำหรับคนคนที่ขี้เกียจเข้าท้อง คนที่มีพื้นฐานเยอะแล้วที่เขาเปลี่ยนได้อย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่อย่างเราอย่าง <laughs> เราไม่รู้เรื่องใช่ไหมคือท่านไม่ต้องการเข้าท้องอ่ะ คือเกิดเลยมาจุติการเดิมมันแหละเขาพกไปด้วยไง ใช่ไหมถ้าเป็นพระถ้าเป็นฤาษีก็ พวกที่เปลี่ยนร่างแค่นั้นเอง บางครั้งเนี่ย คนที่เจอพระขนาดหนุ่มๆมันดูไปจุติแล้วโอ้โหมัน นานขนาดบางทีท่านไม่มีเลยยุคบางยุคไม่มี เก่าไม่จะเก่ายังไงล่ะท่านอยู่ได้ยังไงล่ะ ท่านก็บางองค์ท่านก็เปลี่ยนโดยเปลี่ยนโดยมนุษย์เนี่ย ไม่ได้เข้าท้องฮะ ก็บอกแล้วพุทธศาสตร์เนี่ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะฮะ แค่เราสวดมนต์เนี่ยสงบสงบสบายเนี่ยบางทีเราอยู่ในห้องทั้งวันยังได้เลย จิตมันเบาจิตมันสบายจิตมันไม่ดิ้นไปไหน <laughs> ใช่ไหมเออเนี่ยขนาดสุขแค่นี้นะถ้ามันสุขจริงๆเนี่ยมีที่จริงๆมันขนาดไหนโน่นไปอยู่ปลายมะพร้าวโน่นนะ ไปอยู่ที่อุดมสมบูรณ์โน่นน่ะเยอะแยะไป แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ย ตอนเป็นคนเนี่ยมันไปได้ทุกภูมิแหละ ถ้าฝึกฮะ ตายแล้วไปไม่ได้นะฮะ <laughs>
ตอนสวดจักรพรรดิใหม่มีเสียงบอกให้เราอาละวาดพ่อแม่เราก็ทำเป็นเพราะอะไรครับ
อ้าว เขาวิญญาณที่ไม่ดีไง เขากรรมเรานะ ไปทำทำไมล่ะ
เวลาเราคิดถึงพระมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดหลวงตาม้าไม่ได้จุดธูปท่านจะรู้หรือเปล่าคะว่าเราคิดถึงท่านขอความเมตตา
ไปจุดทำไมธูปอ่ะ นึกถึงท่านก็มาแล้ว เขาไม่จุดแล้วหรอกธูปอ่ะ ธูปบางบางวัดเขาห้ามจุดนะเพราะมันเป็นสูตรเข้าไปแล้วมัน สลบบางคน <laughs> แพ้ธูป
การสวดบทจักรพรรดิสามารถช่วยพ่อแม่ที่เสียแล้วให้ได้รับบุญและหลุดพ้นจากกรรมได้ไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ไหนนะฮะ ถ้าอยู่ข้างล่างเขาคงยากนะฮะ ถ้าอยู่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ยก็ถึงอยู่นะฮะ ความสุข ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมสัมภเวสีเขาก็ได้อยู่นะฮะ
พระยาครุฑแก้วแดงที่ได้รับจากงานบุญกฐินมีพุทธคุณด้านใดครับ
พระแก้วแดงก็คือครุฑครุฑ คือลักษณะของ อำนาจนะครุฑอะ หลวงตายังห้อยครุฑเลยมันนี่
ขอถามว่าทุกวันนี้ถ้าเราสวดคนเดียวแต่สวดเร็วๆจะได้อานิสงส์เหมือนสวดช้าๆไหมครับ
สวดเร็วสวดช้ามันอยู่ที่อยู่ที่เราชอบ เข้าใจไหมมันอยู่ที่เราชอบ ถ้าสวดเร็วเนี่ยบางทีมันก็ดีบางคนชอบสวดเร็วเพราะว่า มันคิดอะไรไม่ได้เพราะมันเร็ว <laughs> เร็วแต่ต้องไปสวดคนเดียวนะฮะ บางคนก็ช้านั่นก็ไปสวดคนเดียว <laughs> ก็ คนแก่ ไอ้คนหนุ่มมัน มันก็เร็วใช่ไหมไอ้คนแก่มันก็ช้าเนี่ยมันต้องพอดีพอดีไงเพราะฉะนั้นที่ถ้าเมืองหน้าสมัยก่อนเนี่ยเราสวด สวดสดนะฮะแต่โอ้โหไม่ไหวเดี๋ยวก็แม่ชีมั่งเดี๋ยวก็พระมั่งเดี๋ยวคนแก่มั่งคนหนุ่มมันมันไปเลย แต่ตอนหลังเนี่ยต้องใช้กลางคือ เทป กลางๆเทป ถ้าคุณสวดล้ำเส้นก็เปิดเทปดังๆไปไม่รอด <laughs> ประมาณนั่นแหละ